กระแสของ นายกอิงนั่นแรงมากๆเลยทีเดียวแรงจริงๆนะครับและการที่ไปช่วยน้ำท่วมครั้งนี้ภาพรวมของการที่ไปลงพื้นที่นั้นนะ ได้ใจได้ใจคนนะครับ เธอทำดีกว่าคุณทักษิณชินวัตรอีกด้วย เวลาเธอไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ เธอนั่งคุกเข่าลงกับพื้นน่ะ เอามือจับนูนจับนี้จับนูนจับมือคนแก่มั่งอะไรบ้าง แล้วก็พูดจาเหมือนกับตัวเองเป็นลูกเป็นหลานน่ะ ผมก็พยายามจ้องจับผิดนะ ว่าเฮ้ยมึงจะ fake news หรือเปล่าวะมึงจะแกล้งแสดงละครหรือเปล่าวะ มึงจะทำเป็นแบบอ่อนน้อมถ่อมตัวหรือเปล่าวะนายกแต่ดูแล้วมันเป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะการไปคุยกับชาวบ้านที่มาเข้าแถวมาเรียงมาเจอกันอย่างเงี้ยดูแล้ว เก่ง เก่งกว่าคุณพ่ออีกนะ และเก่งกว่าคุณอาอีกนะ เก่งกว่าคุณทักษิณเก่งกว่าคุณยิ่งลักษณ์อีกนะในการลงพื้นที่อ่ะหลายคนบอกว่า นายกอิงนั้นเด็กไปไอ้คนที่ว่านายกเด็กไปอ่ะผมจะบอกให้เพราะมึงอ่ะแก่ไป มึงแก่ไปมึงแก่เกินแก่ไงแล้วก็ไปดูถูกไปด้อยค่าคนที่ เป็นนายกที่มีอายุน้อยเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นไม่ได้อะ รัฐธรรมนูญเขาจะกำหนดทำไมอ่ะรัฐธรรมนูญทำไมไม่กำหนดว่าคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต้องอายุห้าสิบขึ้นไปล่ะ ทำไมมากำหนด ให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีได้เขาก็มาตามกติกาแล้วเขาอายุน้อยที่ไหนวะ แล้วผมถามหน่อยว่า คนที่มาด้อยค่าว่านายกอิงอายุน้อยอ่ะ ฝรั่งเศสแม่ง มันใหญ่กว่าไทยเปล่าวะ ผู้นำมันก็อายุเท่าๆนายกอิงน่ะ เอาแคนาดาไปไงมันก็จอกกว่าไทยเปล่าวะเอาผู้นำเขาก็รุ่นนี้ครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ฮะ อ่ะประเทศพวกนี้เขาแม่งมันก็เจ๋งเปล่าวะ เออแล้วทำไมนายกเขารุ่นดาวคราวเดียวกับนายกอิงอ่ะเพราะงั้นมึงเลิกเลิกเลย เลิกเลิกที่จะบอกว่านายกอิงอายุอย่างน้อย ไอคนที่ด่ามึงอายุมากแล้วมึงเคยเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าวะอย่าว่าแต่นายกรัฐมนตรีเลยคือเรามาดูฝีไม้ลายมือการบริหารราชการแผ่นดินดีกว่าว่าเขาอ่ะทำได้ขนาดไหนนี่เขาเพิ่งเป็นแป๊บเดียวตอนนี้คะแนนนิยมก็พรวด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 ขึ้นมาเลย นะ ความเป็นผู้นำมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเว้ยเวลาเป็นกินข้าว นายกแม่ก็ตักข้าวให้กับ ไอ้พวกกู้ภัยที่มานั่งกินรวบโต๊ะด้วยตักข้าวให้คนนู้นตักข้าวให้คนนี้ตักข้าวให้คนนี้น่ะ เออแล้วก็ตักข้าวให้คุณอนุทินด้วยนะเว้ย คุณอนุทินแม่งก็น่ารักชิบหายเลยก็ยกมือไหว้นายกอ่ะขอบคุณน่ะคือแบบมันไหว้ตำแหน่งไง เพราะว่า นายกอิงแม่งก็รุ่นหลานเขาเรียกคุณอนุทินนา เขาก็เรียกน้าทุกคนนะนะ เพราะเป็นน้องพ่อไงแต่เขาเรียกคุณภูมิธรรมว่าพี่ไงเอาทำไมเรียกว่าพี่เพราะว่าเป็นพี่รัฐศาสตร์จุฬาไง เขาก็เรียกรุ่นพี่รุ่นน้องกันเขาก็เรียกพี่ไง แล้วนายกอิงเนี่ยซึมซับกับการเมืองมาตั้งแต่อายุแปดขวบตั้งแต่สร้างพรรคไทยรักไทยมา คือก็เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านเนี่ยเวลาประชุมกันนักการเมืองก็มาอยู่ในบ้านเนี่ย ก็ซึมซับกันมาเรื่อย บางครั้งก็ไปเที่ยวไปหาเสียงบ้างไปอะไรบ้างก็ติดรถพ่อไปไปกับพ่อเพราะว่าเป็นเป็นลูกคนโปรดอ่ะพ่อรักว่างั้นเถอะ คิดดูเด็กอายุยี่สิบอ่ะ อยู่รัฐศาสตร์แล้วได้อยู่ในแวดวงอยู่ในท่ามกลางไอ้พวกครูบาอาจารย์ที่แม่งเกลียดคุณทักษิณ นะไอ้พวกพวกเพื่อนฝูงที่แม่งเกลียดคุณทักษิณนะแล้วเด็กอายุยี่สิบกว่าแม่งต้องต่อสู้ต้องผ่านวิกฤตอย่างนี้แบบใครไม่เคยเจอแม่งไม่รู้หรอกกูจะบอกให้เป็นผมนะผมแม่งก็คงจะลาออกไปเรียนเมืองนอกดีกว่าเงินแม่งกูมีเป็นหมื่นล้านกูจะไปเรียนประเทศอะไรก็ได้กูไม่ต้องไปเรียนจุฬาวะ นั่นแหละเขาผ่านวิกฤตตรงนี้มาได้ทำให้จิตใจเขาแข็งแกร่งนะเว้ย แข็งแกร่งแล้วเขาก็มีความแค้นลึกๆอยู่ในใจเขานะเว้ยเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าไปด้อยค่าดูฝีมือฝีไม้ลายมือเขาดีกว่าตอนนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรี ดูแล้วเขาก็จะสนุกนะสนุกกับการเป็นนายกนะ แล้วเขาก็มีวิธีคิดมีวิธีพูดนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบไม่ถือตัวนะเว้ยเพราะว่าจริงๆชีวิตเขาเป็นคุณหนูอ่ะเขาเกิดมาเขาก็เป็นคุณหนูแล้วไงมีคนรับใช้มีข้าทาสบริวารเยอะแยะมากมายเราก็ไม่รู้ว่า เขาเป็นยังไงแต่การที่เขาซึมซับ การเมืองตั้งแต่อายุแปดขวบอ่ะเขารู้ว่าเขาจะต้องไม่ถือตัว